ข่าวด่วน มีแรงงานลาวสามคน ร่วมกันปล้นแท็กซี่ไทย ได้เงินไป 800 บาท สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กะประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง มาเบิ่งข่าวนี่ครับพี่น้อง กำลังเป็นกระแสในสื่อไทย ผมเห็นข่าวนี่แล้วก็ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องคนลาวที่เฮ็ดงานในประเทศไทยนะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี ทำให้เสียภาพลักษณ์แรงงานลาวในประเทศไทยนะครับ พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมองไม่ดีนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มันมีการพาดหัวข่าวนะครับ ในสื่อช่อง 7 ของประเทศไทยนะครับ รวบสามหนุ่มชาวลาว รวมปล้นทรัพย์แท็กซี่ต่อยจนน่วม ชิงเงินสดและโทรศัพท์มือถือนำไปจำนำในราคา 800 อ้างเข้ามาไทย 10 กว่าวัน แต่ยังหางานทำไม่ได้ จึงร่วมกันวางแผนปล้นแท็กซี่ นี่คือความคิด ตามที่ผมดูนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นข้ออ้างมากกว่านะครับ ที่บอกว่าเข้ามาทำงานในประเทศไทย 10 วัน แต่ยังหางานไม่ได้เนี่ย ผมตั้งข้อสงสัยนะ มี MOU หรือเปล่านะครับ มี Work Permit ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ หรือไม่มีใบอนุญาตทำงาน แล้วจะไปเดินหาสมัครงานเนี่ย มีบริษัทไหนเขาจะกล้ารับ ผิดกฎหมายนะครับ ให้แรงงานต่างด้าวทำงานเนี่ย นายจ้างมีความผิดนะครับ โดนปรับหลายหมื่นบาท ทั้งจำทั้งปรับด้วยซ้ำ อันนี้คือหนึ่งกฎหมายนะครับ สอง ผมตั้งข้อสงสัยนะครับ หรือเข้ามาเพื่อก่อเหตุนะ อันนี้ก็มีส่วนนะครับ ที่บอกว่ามาทำงานมา 10 วันมาหางานเนี่ย คือผมนึกภาพนะ 10 วันมันจะไปหางานได้ยังไงครับ ก็ไม่มีใบอนุญาตนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ สองเนี่ย หรือว่าติดยาหรือเปล่านะครับ ติดยาไม่ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือซ้อมแท็กซี่นี่สินะครับ ซ้อมแท็กซี่จนน่วมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำนะครับ เพราะว่าคนไทยลาวเฮาเนี่ยก็เป็นภาษา แทบจะเป็นภาษาเดียวกันนะครับ ต้องเข้าใจกันและกันให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเงิน แค่ 800 บาทเนี่ยนะครับ นะ ก็คงจะพลาด ก็คงไปหารกันนะครับ สามคน 800 ได้คนละเท่าไหร่ครับ ได้คนละ 200 กว่าบาท เป็นไงล่ะ มันก็ไปไม่รอดนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็รวบทัน เจ้าหน้าที่ไทยเขาเร็วนะครับ เร็ว มันไม่เหมือนที่ สปป. ลาวนะ ที่ สปป. ลาว ผมดูคลิปเมื่อวานเนี้ย มีชายคนหนึ่งใส่ชุดดำ เดินเข้าไปในปั๊มน้ำมัน เอาปืนไปจี้เอาเด็กเก็บเงินน่ะนะครับ ในปั๊มน้ำมันน่ะ เอาไปทั้งกระเป๋าเลยครับ ไม่มีตำรวจทหาร ไม่มีใครตามทันครับ สบาย เห็นแต่กล้องวงจร แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่นี่คือแรงงานชาวลาวเฉพาะสามคนนี้เนี่ย ชาวลาวที่ปล้นแท็กซี่เนี่ย คือเข้าใจอยู่ว่าในประเทศไทยมันเป็นประเทศที่คนเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ฉวยโอกาสนะครับ หาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแบบนี้เนี่ย ประเทศไทยตำรวจเยอะมาก ผมจะบอกให้ ไปทุกซอกทุกซอยนี่ตำรวจนะฮะ หลังเที่ยงคืนเขาก็จะมีตำรวจนะครับ ตำรวจเนี่ยขับรถนะครับ มีกล่องแดงๆ นะครับ เขาไปตรวจตรงไหนเขาก็ลงบันทึกไว้นะครับ ผมอยู่ในประเทศไทยมา 19 ปีนะทุกท่าน ผมเห็นว่า โอ้ ผมนี่เป็นคนกลางคืนเลยล่ะนะครับ กลางคืนนี้แทบไม่ต้องหลับต้องนอนนะครับ ไปทั่วเจอด่านตลอดนะครับ บางทีผมก็เสียเงินบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก บางทีขับรถมอไซค์กลางคืนน่ะ เจอตลอดนะครับ แต่ถ้าเราทำผิดเนี่ย คือเชื่อเถอะครับว่าตำรวจไทยเขาเอาอยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในซอยไหนมุดที่ไหนก็อยู่ยากนะครับ ที่สำคัญนี่คือสามคนนี้น่าจะถูกแบล็คลิสต์นะ น่าจะถูกแบล็คลิสต์เข้ามาประเทศไทยไม่ได้อีกแล้ว ดูลักษณะนี้นะครับ แล้วเสียชื่อเสียงนะครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนๆ คนลาวออกข่าวแบบนี้ เห็นหน้าค่าตากันแบบนี้นะครับ ก็ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ ผมก็แสดงความเสียใจนะครับ กับคนขับแท็กซี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าอาการน่วมเลยนะครับ สามคนต่อยแท็กซี่คนเดียว ก็คิดเอาแค่นั้นเลยดินะครับ พี่แท็กซี่คนนั้นจะไปสู้ได้ยังไงนะครับ วัยรุ่นอย่างเงี้ย ตั้งสามคนนะครับ คิดอะไรอยู่นะครับ เอาแบบง่ายๆ นะครับ คือถ้าผมนั่งนึกเหตุการณ์นะครับ น่าจะนั่งรถแท็กซี่สามคน แล้วก็คง คือคิดยังไงว่าแท็กซี่เขามีเงิน ถ้าไปปล้นร้านทงร้านทอง ร้านเพชรอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคใช่ไหม มันก็จะได้เยอะ อันนี้ตามคน อันนี้ไปปล้นแท็กซี่ แท็กซี่ก็หาเช้ากินค่ำ เศรษฐกิจก็ไม่ดี คนขับแท็กซี่เขาเดือดร้อนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เขาต้องไปแข่งขันกับแกร็บนะครับ แท็กซี่บางคนขับรถบางวันได้แต่ค่าเช่า เขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับ มึงคิดยังไงว่าไปปล้นรถ <laughs> ไปปล้นรถแท็กซี่ กูงงมากเลย เขาไปปล้นร้านทองร้านเพชรกันนะครับ สามคนเนี่ย คือผมว่าน่าจะไม่ปกติแล้วล่ะนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เขาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายในเมืองไทยอะ จะอยู่ในประเทศไทย เผลอๆติดคุกในเมืองไทยนะเนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะ ติดคุกในเมืองไทยเนี่ย ข้อหาลักทรัพย์เนี่ย ไม่รู้จะกี่เดือนอีกนะครับ เข้าไปในคุก โอ้โห นะครับ ผู้คุมนะครับ ไอ้คดีแต่ละคดีเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ ถ้าคดีหนักๆเนี่ย เข้าไปในคุกเนี่ย เหมือนคนที่อยู่ในคุกเหมือนเขารู้อะว่าคุณทำอะไรมา มีความผิดอะไรถึงเข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันเหมือนถูกกลั่นแกล้งก็มีนะ จะบอกให้ เหมือนส่งซิกกัน ไอ้นี้เนี่ยโดนข้อหาข่มขืนเด็กนะครับ เข้าไปนี่อัดมันหน่อยนะ ข้างในมีนะ จะบอกให้ ผมเคยติดคุกนะ อยู่ธัญบุรีเนี่ย คลองหลวงปทุมธานีนะครับ อันนี้สไตล์นี้เนี่ย น่าจะโดนเขาเบิร์ดกะโหลกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะจำได้แล้วล่ะนะครับ สติสตังค์ก็เริ่มจะกลับคืนมานะ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ทุกท่านท่านใดที่เข้ามาฝากติดตามคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นจั่งใดสำหรับข่าวนี้ ก็ฝากถึงพี่น้องคนลาวทุกท่านที่ทำงานในประเทศไทยครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะครับ ขอบคุณครับ